สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนใช้งานโปรแกรมแก้สแปมนะครับ แก้แล้วก็ป้องกันสแปมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากที่ดับเบิลคลิกปุ๊บ ก็จะได้เป็นหน้าต่างล็อกอินนะครับ ก็ใส่ ID กับ password ที่สมัครกับทางแอดมินลงไปนะครับ สมัครได้ที่นี่เลยนะครับ @sco3113k นะครับ add ไลน์มาสมัครได้เลยครับผม หลังจากที่สมัครเสร็จปุ๊บก็ใส่ ID แล้วก็ password ลงไปนะครับ กดจำรหัสผ่านหรือไม่จำก็ได้นะครับ แต่ถ้าจำก็คือครั้งหน้าเข้ามาก็ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้แล้วก็กดล็อกอินเลยนะครับ ก็กดล็อกอินไป ต้องรอสักครู่นะครับ เพราะว่า สมาชิกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยนาน จะปรับปรุงนะครับ
Promise me one thing. What's that?
หลังจากที่ได้เป็นอีเมลแล้วก็ password แบบนี้หน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ ให้คุณนะครับ ใส่อีเมลแล้วก็ password Facebook นะครับ สมมติว่าผมจะใช้เฟซนี้ ก็ ถ้าสมมติว่าผมจะใช้เฟซนี้นะครับ ผมก็ นี่นะครับ ใส่อีเมลก็ password ลงไป ก็นี่นะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ จะกดจำรหัสผ่านหรือไม่จำก็ได้นะครับ พอกดล็อกอินแล้วก็กรุณาใส่ลิงก์ Facebook ที่ต้องการทำรายการนะครับ ก็คือลิงก์ที่ต้องการทำ ในแบบนี้นะครับ ผม จะแก้สแปมให้ดูแล้วกันผมจะป้องกันสแปมให้ดูแล้วกันวันนี้ก็ เดี๋ยวหา เฟซโชคดีครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มเป็น คนนี้นะครับ ให้ copy ชื่อเฟซตรงนี้มาแล้วนะครับก็ผม จะกดคัดลอกหรือว่า Ctrl C ก็ได้นะครับ แล้วก็ เอามาวางในโปรแกรมนะครับ นี่นะครับจะได้เป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมจะ ป้องกันสแปมให้เขาแล้วกันนะครับ อีเมลติดต่อนี่ก็คืออีเมลที่ จะให้ ทาง ที่นี่นะครับ ให้โปรแกรมบอกข้อมูล2ข้อมูลมานะครับ ก็เป็นอีเมลติดต่อนะครับผมจะใส่เป็น อีเมลนี้ จะใส่เป็น Gmail Hotmail อะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น นี่ครับ กดดำเนินการไปแล้วครับหากแก้ไขเสร็จสิ้นจะแจ้งไปทางอีเมลโดยปกติแจ้งภายใน1สัปดาห์นะครับ จริงๆก็บอกอย่างนั้นแหละครับแต่จริงๆไม่ถึงหรอกครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับก็ปิดโปรแกรมลงไปนะครับ ตอนนี้เวลา นะครับเวลานี่ครับ เที่ยง 39นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเมลจะมาตอนไหนนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะอีกคลิปนะครับ ถ้าเมลแจ้งเตือนมาแล้ว ตอนนี้ก็เวลา นี่แล้วนะครับ เที่ยง 56แล้วนะครับก็ เมลก็มาถึง ตั้งแต่ เที่ยง 40แล้วครับผมเพิ่งมาเปิดอีกทีขออภัยนะ ก็